สวัสดีค่ะ อูนะคะกนกวรรณว่องวิทยาค่ะ พบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะกับ Forex Forecast ที่เราจะมาวิเคราะห์ภาพรวมเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้กันนะคะ ว่าจะมีทิศทางเป็นยังไงสำหรับใครนะคะที่เทรดน้ำมันโอกาสขึ้นมีหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คลิปนี้เราได้รับการสนับสนุนจาก MEM Capital Partner ค่ะ เพจที่ให้ความรู้และก็เคล็ดลับเกี่ยวกับการลงทุนในตลาด Forex ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นจำนวนผู้ติดเชื้อ COVID-19 ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 13 ล้านรายทั่วโลก สัปดาห์นี้มากกว่า 14 ล้านรายทั่วโลกแล้ว แล้วก็สหรัฐเองก็เป็นประเทศที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อมากที่สุดนะคะ เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยวันละ 48,000 ราย ตอนนี้มา 77,000 รายนะคะ สร้างความกังวลให้กับนักลงทุนอยู่พอสมควรค่ะ แต่ว่า ก็ยังมีข่าวดีความหวังเนาะเรื่องวัคซีนที่จะออกมาให้ได้ใช้กันภายในปีนี้นะคะ เราก็มาติดตามกัน เรามาดูภาพนี้กันค่ะ ภาพนี้จะเห็นว่าในปลายปีที่แล้วเนี่ยสหรัฐกับจีนเนี่ยเขาก็ทำการตกลง Trade War เฟส 1ใช่ไหมคะ โดยมีเป้าหมายการนำเข้าส่งออกสินค้าผ่านไปครึ่งปีละ ประเทศจีนก็ยังไม่สามารถทำตามข้อตกลงที่คุยกันไว้ในเฟส 1ได้นะคะ จะเห็นว่ากราฟสีน้ำเงินเนี่ยเป็นกราฟที่จีนเนี่ย นำเข้าสินค้าจากสหรัฐที่ทำได้ แต่ว่าสีฟ้าเนี่ยคือข้อกำหนดที่คุยกันไว้ จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นภาพรวมด้าน manufacturing หรือว่าสินค้าเกษตรหรือสินค้าพลังงานเนี่ยประเทศจีนก็ยังนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเองก็ยังไม่ได้ตามเป้าที่คุยกันไว้นะคะ ซึ่ง มองว่า ภาพนี้มันอาจจะส่งผลกับภาพการลงทุนในภาพรวม แล้วก็สร้างความกังวลเหมือนกัน ถามว่า ประเด็น trade war กับโควิดประเด็นไหนที่สร้างความกังวลให้กับนักลงทุนมากกว่ากัน มองว่าโควิดก็ยังเป็นประเด็นที่สร้างความกังวลให้มากกว่ากับ trade war นะคะ มาดูตัวเลขนี้ค่ะ น่าสนใจมากก็คือตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ของประเทศจีนที่ประกาศออกมาในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ซึ่งดีเกินกว่าคาดการณ์เพราะว่ามุมมองของนักวิเคราะห์เนี่ยมองว่าไตรมาส 2 เนี่ยจะเป็นจุดต่ำสุดของตัวเลข GDP แต่ว่าของจีนเนี่ยกลับปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ไตรมาส 1 ของเขาติดลบ 10 ไตรมาส 2 ประกาศออกมาบวก 11.5 ตัวเลขนี้เนี่ยชี้ไปเลยค่ะว่าประเทศจีนเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวแล้ว เมื่อเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวก็ส่งผลมาที่คู่เงิน US ดอลลาร์เทียบไชน่าหยวน จะเห็นว่าประเด็น trade war ของเขาก็ยังมีผลใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ไม่มาก โดยจะเห็นว่าคู่เงินนี้เนี่ย US ดอลลาร์เทียบไชน่าหยวนปรับลดลง ดังนั้นประเด็นนี้ trade war ก็เลยยังไม่ได้ส่งผลกระทบ ในภาพรวมของประเทศจีนมากมายขนาดนั้น เพราะว่าก็เริ่มปรับขึ้นมาดีเรื่อยๆ จากตัวเลข GDP นั่นเอง ทีนี้มาดูต่อค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองก็มีการประกาศตัวเลข Manufacturing PMI หรือว่าภาคผลิตใช่ไหมคะ ทีนี้จะเห็นว่าหลาย ๆ ประเทศที่เป็นประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่พัฒนาแล้วอย่างประเทศ US UK Eurozone ญี่ปุ่น จีนเนี่ยจะเห็นว่าปรับเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าตัวเลข PMI เคยบอกแล้วว่าต้องเกิน 50 เศรษฐกิจถึงจะฟื้นตัวดีขึ้นใช่ไหมคะ แต่ว่าเห็นอยู่ 2 ประเทศก็คือสีส้มก็คือจีน สีม่วงคือ UK ที่อยู่เกิน 50 อันนั้นหมายถึงเศรษฐกิจก็เริ่มไปในทิศทางที่ดี แต่ว่าคนที่น่าเป็นห่วงเลยก็คือ ญี่ปุ่นค่ะยังอยู่ต่ำกว่า 50 เยอะเลยนะคะ ก็เลยทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจจีนก็ไปในทิศทางที่ดีค่ะ UK ก็ดีขึ้นนะ แล้วก็มีอะไรอีกสี ฟ้าใช่ไหมคะ สีฟ้าของยูโรก็เกือบละ เกือบ 50 ละ ก็ไปในทิศทางที่ดี แต่ว่าญี่ปุ่นเองก็ยังไม่ได้มีทิศทางในการฟื้นตัวเศรษฐกิจที่ดีเท่าที่ควรนะคะ นี่ก็เป็นการตีความได้นะคะ ว่าช่วงนี้สกุลเงินไหนจะแข็งค่าหรืออ่อนค่า พอเราพูดถึงการแข็งค่าหรืออ่อนค่า แล้วเราก็พูดถึงเรื่อง GDP ของจีนที่ประกาศออกมาใช่ไหมคะ Manufacturing PMI ของจีนที่อยู่เกิน 50 แล้ว และเราก็มาดูอีกตัวเลข Export Import ของจีน ถึงแม้ว่าตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยมันบวกเล็กนิดเล็กน้อย แต่ถ้าเทียบกับ 2-3 เดือนก่อนๆที่อยู่ในระดับติดลบเนี่ยก็ถือว่าปรับเพิ่มขึ้นดีขึ้น มันก็ส่งสัญญาณในทิศทางที่ดี ทีนี้เมื่อเราพูดถึงการนำเข้าส่งออกของสินค้าเนี่ยจีนก็เป็นทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคที่มีขนาดใหญ่ของโลกใช่ไหมคะ มาดูกันเขานำเข้าอะไรเยอะ เขานำเข้า น้ำมันดิบทำ new high เลยนะคะ และเขานำเข้าอะไรอีก เขานำเข้า copper ทองแดงที่เป็นภาคผลิตในอุตสาหกรรมทำ new high เช่นกัน นั่นตีความได้ว่าภาคผลิตและภาคอุตสาหกรรมของเขากำลังจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าโดยกัน มันก็เลยตีความว่าเฮ้ยเศรษฐกิจของจีนฟื้นตัว และมันก็เห็นไหม ถ้าเขานำเข้าสิ่งพวกนี้เยอะ แสดงว่าราคาน้ำมันจะปรับเพิ่มขึ้นไหม ก็เพิ่มขึ้น มันก็ส่งผลมาตรงที่ราคาน้ำมันที่ในสัปดาห์นี้ ราคาก็พยายามทะยานขึ้นปรับขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าติดตรงบริเวณแนวต้าน 41.5 นะคะ ก็เป็นรูปทรงของ ascending triangle ก็คือพยายามดันขึ้น ก็มุมมองว่าจากเหตุผลที่พูดมาก่อนหน้านี้ ราคาน้ำมันมีโอกาสปรับขึ้นนะคะ แต่ว่ารอก่อน รอให้ราคายืนเหนือ 41.5 ได้สัก 1-2 วัน อันนั้นอะเราค่อยวางแผนเปิดออเดอร์ buy และอะไรที่เป็นประเด็นเสริมของเขาอีกก็คือ1อันนี้ก็คือราคาของ Copper Future จะเห็นว่าแนวโน้มมันปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหม อีกอันนึงเป็น Silver ก็ปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยมันก็บอกถึงภาคผลิตภาคอุตสาหกรรมที่กำลัง ที่กำลังมา มันคือสินค้าโภคภัณฑ์ โภคภัณฑ์ปรับเพิ่มขึ้นน้ำมันก็คือหนึ่งในโภคภัณฑ์ก็ไปในทิศทางเดียวกันหมด อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ภาพรวมน้ำมันแบบคร่าวๆประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยพูดถึงภาคการผลิตแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมที่กำลังกลับมาโดยการดูจากกราฟของสินค้าโภคภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็น copper silver แล้วก็น้ำมันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เอ๊ะ สัญญาณอีกอันนึงที่เป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัว ก็คือสัญญาณเงินเฟ้อนั่นเอง เราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้อัตราเงินเฟ้อมันเพิ่มหรือว่าเงินเฟ้อเพิ่มเนี่ยก็คือว่า ปริมาณเงินในระบบ ในมือเราอ่ะก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อจำนวนเงินในมือของเราเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ค่าของเงินหรือสกุลเงินที่เราถือเพิ่มมากขึ้น นั่นหมายความว่าตัว demand ก็จะมากกว่า supply เมื่อความต้องการเยอะๆ แต่เราผลิตไม่ทัน อย่างเช่นในช่วงหนึ่งที่เราต้องการหน้ากากอนามัย เยอะมากแล้วผลิตไม่ทันเป็นไงคะสินค้าก็ขาดตลาด เมื่อขาดตลาดสินค้าขาดตลาดแล้ว ราคาเพิ่มขึ้นไหม สินค้าขาดตลาดใครๆก็อยากได้จากชิ้นละ 5 บาทขึ้นเป็นชิ้นละ 25 บาท เพราะเราอยากได้เราก็ยอมจ่ายเงินที่จะซื้อมันใช่ไหมคะ เมื่อเป็นแบบนั้นแล้วเราจะดูได้ยังไงว่าแล้วสิ่งที่ เกิดขึ้นหลังจากสินค้าขาดตลาดก็คืออะไร ดัชนีราคา ดัชนีราคาก็คือ consumer price index ดัชนีราคาก็จะปรับเพิ่มขึ้น แล้วเมื่อดัชนีราคาปรับเพิ่มขึ้น หมายถึงเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น เมื่อเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น ผลที่ตามมาของเงินเฟ้อคืออะไร ที่เห็นได้ชัดก็คือเมื่อสินค้าขาดตลาดก็ต้องการผลิต หนึ่งในความต้องการการผลิตก็คือต้องการแรงงาน ตลาดแรงงานก็จะเพิ่มขึ้น เราก็มีเงินเพิ่ม อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเหล่าพ่อค้าแม่ค้าที่ในช่วงนั้นเขาก็จะเริ่มเก็งกำไรราคาสินค้าในแต่ละประเภทนะคะ อันนี้ก็เป็นที่มาของเงินเฟ้อ ดังนั้นถ้า มีคนถามว่าเงินเฟ้อดูยังไง ดูที่นี่ค่ะ นี่คือตัวราคาดูเงินเฟ้อ แล้วผลของเงินเฟ้อเกิดจากอะไร ปริมาณเงินเพิ่มขึ้น ค่าของเงินเพิ่มขึ้น demand มากกว่า supply อันนี้ก็เป็นที่มา และถ้าเราเอามาประยุกต์กับการเทรด Forex ตัวเลข CPI กับ Core CPI ก็จะส่งผลกระทบกับสกุลเงินที่เราสนใจนะคะ ถ้า CPI ปรับเพิ่มขึ้น CPI เพิ่มขึ้น ค่าเงินเพิ่มขึ้น CPI ลดลง ค่าเงินลดลงง่ายๆ แบบนี้คร่าวๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีตัวเลข CPI ของหลายประเทศประกาศออกมา แต่ว่าอันนี้ก็เอามาให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ ดูก่อนของสหรัฐอเมริกาในช่วงที่เกิดโควิด 2-3 เดือนแรกเป็นไงคะ ลดลงอย่างมากเลย แต่ว่าตัวเลขของเดือนนี้ที่ประกาศออกมาก็เพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ 0.6 ของจีน เศรษฐกิจก็ดีขึ้นค่ะ แต่ว่าเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับต่ำมากนะคะ ลบ 0.1 ทีนี้มาดูของฝั่ง ยุโรปกันบ้าง ฝั่งยุโรปเนี่ยไปที่เยอรมัน เพราะว่าเยอรมันเป็นพี่ใหญ่ในกลุ่มยูโรโซนใช่ไหมคะ จะเห็นว่า CPI ของเขาเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.6 แต่ว่าถ้าเทียบกับ UK เป็นไงคะเนี่ย 0.1 ถ้าเราเอาสกุลเงิน ยูโรเทียบกับเงินปอนด์ใครจะแข็งกว่ากัน ถ้าเราดูแค่ CPI ยูโรก็แข็งกว่า นี่ไง เวลาดูแบบนี้ ทีนี้มาดูอีกคู่หนึ่ง ของญี่ปุ่นบ้าง CPI ของญี่ปุ่นอยู่ที่ลบ 0.2 แต่ CPI ของออสเตรเลียอยู่ที่ 0.2 อ้าว แล้วถ้าเราเอา 2 สกุลนี้มาเทียบคู่กัน ใครจะแข็งค่า ก็เป็นออสเตรเลียแข็งค่ากว่า นี่ค่ะ นี่ก็เป็นการวิเคราะห์ CPI แบบง่ายๆ แต่ว่า CPI เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ตัวหลักๆนะคะ ก็คือ CPI เฉยๆ แล้วก็ Core CPI ซึ่งตัว Core CPI เนี่ยเขาจะไม่รวมสินค้าเกี่ยวกับผลไม้สด ผักสด แล้วก็พลังงาน เพราะว่าสิ่งพวกนี้ราคามันผันผวน แล้วก็เปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล แล้วก็ตัว Core CPI เองเนี่ยธนาคารกลางเขาก็จะเอามาประกอบในการ ปรับนโยบายการเงินก็คือปรับอัตราดอกเบี้ยหรือลดอัตราดอกเบี้ยนั่นเอง อันนั้นคือ Core CPI แต่อันเนี้ยทำให้เรารู้ว่าค่าครองชีพที่เราอยู่ทุกวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลง มันก็คือราคาสินค้านั่นเอง ดังนั้นตัวเลข CPI เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่สำคัญนะคะ อย่ามองข้ามค่ะจำไว้ Core CPI ไม่นับพลังงานและอาหารสด แต่ CPI รวมทุกสินค้านะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูคู่เงินที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ โดยการที่เอาตัวเลข CPI ที่วิเคราะห์คร่าวๆเมื่อกี้มาให้ดู เราก็เลยได้คู่พวกนี้ค่ะ คู่แรกนะคะก็คือยูโรเทียบดอลลาร์ค่ะ จะเห็นว่าตัวเงินเฟ้อของยูโรแล้วก็ภาคผลิตของยูโรเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นชัดเจน เมื่อเอามาเทียบคู่กันเลยเล็งเห็นว่าสกุลยูโรเนี่ยในช่วงนี้ก็คือแข็งค่ามากกว่า US ดังนั้นเลยเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ใน time frame weekly นะคะ และราคายูโรเทียบดอลลาร์เองก็ยืนเหนือ 1.135 มองว่าถ้ายังยืนเหนือแบบนี้ได้เนี่ยมีโอกาสไปที่ 1.16 ค่ะ มาดูคู่ต่อไปนะคะ ยังอยู่ในยูโรอยู่ค่ะ แต่เป็นยูโรเทียบ Japan นะคะ ถ้าสมมุติเราเอา CPI เมื่อกี้มาดูเห็นไหม Japan CPI ติดลบใช่ไหมคะ เลยมองว่ายูโรก็ยังแข็งค่าเมื่อเทียบกับ Japan มองว่าถ้าราคายังสามารถยืน 121.7 ได้ก็มีโอกาสไปที่ 123.7 ค่ะ และคู่สุดท้ายนะคะก็คือยูโรเทียบปอนด์ราคาเนี่ยรอก่อนนะ รอให้ยืนเหนือ 0.91 ให้ได้ก่อน พอยืนได้เนี่ยมีโอกาสไปที่ 0.94 นะคะสำหรับคู่ยูโรเทียบปอนด์สรุปนะคะ สัปดาห์นี้ใครที่สนใจราคาน้ำมันนะคะ รอก่อนเนาะรอให้ราคายืนเหนือ 41.5 ขึ้นไปให้ได้สัก 1-2 วันก่อน แล้วค่อยวางแผนเปิดออเดอร์ buy แล้วก็ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะคะ ที่จะประกาศออกมาในสัปดาห์นี้ก็คือ GDP ไตรมาส 2 แล้วก็ CPI นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ